สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสดีครับ
บ
คนดีคนเดิม
กลับมาอีกแล้ว
กับซีรีส์อะไรครับคุณแชมป์
Let's checkmate 6 Let's checkmate
ตัวนี้ไม่รีวิวไม่ได้เพราะ ซีรีส์ขนเป็นซีรีส์ประจำของช่องเราเลยพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ Let's checkmate นะครับ Labubu The Monster มันมีภาษาจีนด้วยใช่ไหม
ใช่ เหรอ
อ่ะให้ดูกล่องก่อนนี่อันนี้เขียนว่าอะไร Let's checkmate
และ Checkmate ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นซีรีส์หมากรุก
ใช่
นะ ซึ่งออกมาพร้อมกับตัวคอลที่มันเป็นหมากรุกของซีรีส์วันประจำวันวาเลนไทน์
คือ เขาที่เป็นหมากรุกอะอันนั้นคือเกินป่ะเธอจำได้ใช่ไหมเป็นเทียน
เป็นเทียน แล้วอย่าไปจุดนะ จุดปุ๊บ
จุดปุ๊บคือน้องละลายหายไปเลย
ละลายหายไปเลย
อ่ะพี่ว่าวันวาเลนไทน์อ่ะคือสำหรับ TheMonsters Labubu เนี่ยนางก็คงออกตัวนี้มาเพื่อที่จะเป็นแบบ
ขอแต่งงาน
เป็น อารมณ์นั้นเป็น feel แหวน feel ไลอ่ะแกะเลยจะได้รู้ว่า
ใช่
detail เป็นอย่างไร
ใช่
นี่หน้ากล่องอันนี้ Let's checkmate
ใช่ ดี
อันนี้พี่นิวแกะยัง
แล้วเอาตรงๆเลยนะ
คัตเตอร์
อ่ะ สำหรับคือส่วนตัวที่ชอบอะ ต้องสีน้ำตาล
อ๋อ
แล้วชอบทำ secret เป็นสีน้ำตาล แล้วคือคิดดูดิเล่นกับความรู้สึกคนขนาดไหนคุณแชมป์
เพราะเนื่องจากเป็นวันวาเลนไทน์นะครับนางก็เลยจัดตัวสีน้ำตาลมาให้เลยนี่ Let's checkmate
อือหื
รุกคาด
อ
รุกคาด
ใช่
รุกเลยไม่ใช่รับ
เดี๋ยวนะ
นี่
อย่าบอกนะว่าล็อก
อ่ะดึงมา
โอ้โห
อันนี้คืออะไรเนี่ย
นั่นแหละที่ล็อกมัน
รอ จบยัง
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 ฉันสามารถใส่ทุกอย่างลงไปใน
อ่ะนี่ใส่ถุงเท้าด้วยนะ
ใช่เหรอ
แบบว่าเดี๋ยวแบบที่นี้เท้าไง อันนี้ใส่เท้านะเปิบ นี่เธอมัน หมวกคลุมผมปะ
ไม่นะนี่แกะยังไงแกะอย่างนี้เลย
อ่ะหมวกคลุมมือ โอ้ยสวยงามเวอร์
ตรงๆเลยนะ แกะยากมาก
ไม่มันยืนได้ปะ
ไม่ได้ เฮ้ย
อีหนึ่งมึงเอาแล้วค่ะ
หรือว่าจริงๆแล้ว
ไม่ฉันว่าเฉพาะตัวนี้เป็นจอย
อ๋อ
อ่ะ
เฮ้ย
โคตรน่ารัก
โคตรน่ารักเลย โอเค บัตรเครดิตวงเงินเท่าไหร่
แน่อ่ะ
โอ้โห เธอ Have a seat and มาการอง
ในตัวเดียวกัน
ตัวเดียวเลย
มีจอยมีอะไรอย่างงี้ด้วย
เธอ
เดี๋ยวอ่ะขนจัด
เดี๋ยวอันนี้แกะได้ไหม
ไม่ได้ข้างบนเนี้ยเหมือนทำอะไรไม่ได้เลยอีกข้างล่างเพราะมันเย็บมา
ไม่เอาแสดงว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติเราเอาไป adapt แบบจะเอาสีน้ำตาลอย่างเดียวไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมมันจะตัดแล้วแหว่งถูกไหม
ใช่
อู้ชอบตรงนี้เลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ไม่เธออย่าดัดงั้นคือมันเป็นแบบเอวลงมาอย่างเงี้ยเป็นข้ออย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ้าวแล้วจริงๆแล้วมันได้ไหมวะ
ไม่ตัวอื่นไม่ได้ได้เฉพาะตัวนี้แหละ
อ้าว
ใช่ได้เฉพาะตัวนี้
หมายถึงว่ารุ่นนี้
ใช่รุ่นนี้ Let's Checkmate Labubu นะครับนี่โอ้ยสวยงามมากนี่อ่ะลูกเล่นมีอะไรมั่งตาขยับซ้ายขวาเหมือนเดิมมีมงกุฎทำจากผ้า
อือหื อ ใช่
นี่ทำมงกุฎทำจากผ้า
นิ่มๆนะอันเนี้ย
แล้วก็แขน
เสื้อจริงๆถอดได้
เสื้อถอดได้
ใช่แต่ว่าไม่เอาไม่อยากถอด
เป็นผ้าคลุมอ่ะเป็นผ้าคลุมแบบคิงนี่
เป็นผ้าคลุม คิง
คือมันก็เวอร์อยู่นะเพราะว่ามันแอบแบบเหมือนใส่
ลวดเอ้ยไม่ใช่
ไม่มันก็ไม่ใช่ลวดแหละเธอ
มันทำดัดมาได้อย่างดีเลย
มันเนี่ยเห็นปะฟิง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 นี่
เออ
สวยงาม
โอ้และที่สำคัญ
ตรงแขนขยับได้ไหมไม่มั่นใจ
ได้ ไม่รู้ไม่เอา
ไม่นะ เหมือนจะขยับได้แต่ว่าไม่อยากฝืน ไม่อยากฝืน อ่ะที่สำคัญ น้องยืนและนั่งได้ในตัวเดียวกันแล้ว
โอ้โหอันนี้ตบมือตบมือเอาจริงๆฉันชอบนะ
นะจุดนี้ เปิดอันนี้ตบมือจริง
มันสำหรับ
อ่ะ พี่หนึ่ง present ตัวนี้
นี่ตัวเนี้ย ไว้สำหรับซีรีส์ตัวนี้เลย แต่งงานกับเงินแคบนี่ไม่มีแหวนนะจ๊ะ
ปึ้งไม่มีแหวน ไม่มีแหวนให้
และนี่คือที่ใส่แหวน และ
แล้วก็วางไว้ตรงนี้
ให้จริงๆอ่ะคือน้องต้องนั่งแล้วต้องวางไว้บนตัก
ใช่ ใช่อ่ะแล้วตรงขาเนี่ยมันดัดขึ้นมาได้มันไม่ใช่มันดัดหรอกมันเป็นเหมือนมันเป็นจอยอะ
อ่ะดูแบบนั่งนะ รู้ไหมฉันนึกถึงอะไรไอ้ทอย
นึกถึงอะไร
ตัวทอยอ่ะ
อ่ะน้องนั่งแหกกีหน่อย
เนี่ย
เนี่ยประมาณเนี้ย
แล้วก็อันเนี้ยตั
เนี่ยเป็น feel นี้แล้วก็แต่งงานกันนะคะ
้งโชว์ใช่ไหม
ปึ้ง นี่
ตาซ้ายขวาเหรอ
น่ารักโค ตร ฉันว่าฉันก็ตัดตาแล้วนะ อ่ะแล้วแป๊บนึงตาเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นรูปอะไรนะ ข้าวหลามตัด
ใช่
เป็นแบบสี่เหลี่ยมๆตาไม่เหมือนกัน
เออ
สวยงามมากแล้วประเด็นคือเป็นเหมือนที่พี่หนึ่งว่าคือมันเป็นสี
original
original สีน้ำตาล
ของลาบูบูและ zimomo
ใช่ Let's check mate สวยงามมาก อลังการสุด
ไซส์400นะอันนี้ไซส์400เลยและคุ้ม
ๆไม่รู้เอาไม่รู้ว่าใช้ไซส์400 หรือเปล่า
ไซส์ 400เลยไซส์400
ไม่มุมพี่อ่ะมันคือไซส์ตุ๊กตา Labubu อ่ะนึกออกปะ นี่นั่งได้ยืนได้ สวยงามเชื่อ
น่าจะเป็นลูกรักตัวต่อไปแล้ว
ไม่ก็นี่ไงเป็นลูกรักแล้วได้มารีวิวแล้ว Labubu ลาบูลาบู
ลาบู ลาบูลาบ
ลาบูลาบู
ู
ลาบูลาบู นี่
เออ
น่ารักน่ารักจริงอ่ะถ้าเทียบไซส์ ประมาณหน้า
และที่สำคัญยืนได้
ยืนได้นั่งได้
อันนี้คือที่สุดแล้วเพราะว่าตัวอื่นๆน่ะ
อ่ะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะยืนอย่างเดียว
ยืนอย่างเดียวใช่คือถ้าสังเกตอะขามันจะยาวกว่าตัวปกติ เนี่ยอ่ะปึ๊บอันนี้นั่งแล้วก็ยืน
เป็นกำมะหยี่นะพวกนี้เป็นกำมะหยี่หมดเลย
ใช่ กลัวขาหลุดเหมือนกันนะเอาจริง
ไม่ควรเอาแค่ ทำให้ดูพอแค่นั้น
อ่ะประมาณนี้แล้วกัน
จริงๆมันยืนไม่ได้นะคะ
อ๋ออันนี้คือกูหักมันใช่ไหม
ใช่
เป็น feel นี้ป่ะ นี่น่ารัก
โอ้พอยืนแล้วสวยนะ
จริงมันสมส่วนเลยอะนึกออกป่ะ
ยืนแล้วเท่เลย
เท่เลยเท่ระเบิดเกิน Labubu Checkmate
จริงๆมันวางซื่อๆได้ปะวางได้ปะ
รุกคาด ว่าไม่ได้ มันก้มหน้า
เอาเหรอ มันต้องมีอะไรพิงหน่อย
มัน คือพี่ว่ามันอยู่ในกล่องอะสวยละ ในกล่องมันสวยแล้วแต่ว่าถ้าไปนี้อยู่บ้านเธอมันก็จะเป็นแบบน้องก็จะไปกองในส่วนของงานตุ๊กตา ไดโน
ฝูง
ฝูงค่ะ feel ฝูง
<laughs>
feel ไล่เกิน
โอเค
อ่ะโอเคประมาณนี้อ่ะพี่หนึ่งเถอ
ประมาณนี้
จริงๆทำหน้าปกทำหน้าปกอุ้มลูก <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับกับ Labubu Checkmate นะครับลุกคาด
โอเคประมาณนี้นะครับ ใช่แล้ว ใช่
เคร